สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่กิตติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็จะเป็นพระปิดตาจัมโบ้นะครับผมเป็นที่ระลึกวัตถุมงคลธรรมของหลวงปู่โต๊ะอินทสุวรรณโนพระผู้ทรงบารมีธรรมด้วยปฏิปทาจริยวัตรงดงามนะครับผมเป็นรุ่นที่ สร้าง ย้อนยุคนะครับผมคือสร้างในปีพ.ศ. 2535 นะครับผม หลวงปู่โต๊ะนี่ท่านได้ละสังขารไปในปีพ.ศ. 2524 นะครับผมพูดง่ายๆว่าไม่ทันท่านนะครับผมแต่ก็นำเอา ชนวนมวลสารเดิมนะครับผมที่ท่านได้เคยสร้างไว้นะครับผมมาผสมนะครับผมตลอดจนถึงเถ้าอัฐิของหลวงปู่โต๊ะนะครับก็นำมาผสมใน วัตถุมงคลรุ่นนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเลยครับ ขนาดแล้วก็ลักษณะรูปพรรณนะครับผมของพระปิดตาจัมโบ้รุ่นนี้นะครับผมขนาดก็จะมีความกว้างอยู่ที่ 2.5 เซนติเมตรนะครับผมส่วนสูงนี่ประมาณ 3.7 เซนนะครับผม ชนวนมวลสารนี้สร้างจากผงเก่าของพระเครื่อง13พิมพ์แรกนะครับผมแล้วก็เป็นผงเก่าของพระปิดตารุ่นปลดหนี้นะครับผมที่มีชื่อเสียงนะครับผมจัดสร้างแล้วก็พุทธาภิเษก ที่พระอุโบสถวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมแต่ว่านำออกให้ เช่าบูชาให้เช่าทำบุญในวัดถ้ำสิงโตทองนะครับผมรุ่นนี้ก็อย่างที่กราบเรียนไปแล้วนะครับผมไม่ทันหลวงปู่โต๊ะนะครับผมแต่ว่าได้ชนวนมวลสารเก่านะครับ นะฮะลักษณะก็ เป็นรูปพระปิดตานะครับหรือพระควัมปตินะครับผมนั่งสมาธิในลักษณะ นั่งสมาธิขัดเพชรนะครับนี่ฮะแล้วก็รุ่นนี้ก็จะมีพิเศษตรงที่ฝังตะกรุดเงินนะครับผมนี่ฮะ จะมีฝังตะกรุดเงินด้านล่างไว้ตรงนี้นะครับผม นะฮะ1ดอกนะครับผม บางท่านก็บอกว่าเป็นรุ่นที่นำไปแช่น้ำมนต์ด้วยนะครับผมเพราะว่าจะเห็นเป็นคราบน้ำมนต์ขึ้นปกคลุมโดยทั่วไปนะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นยันสุกิติมานะครับผม ยันอาจจะ ไม่ลึกนะครับผมแต่ว่าดูแล้วจะต้องดูมีมิตินะครับผม ด้านล่างเขียนหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดถ้ำสิงโตทองนะฮะ ถ้า อยู่ใน ยุคเดียวกันกับพระ วัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมปีพ.ศ. 2535 นี้วัดประดู่ฉิมพลีน่าจะมี รุ่นเพชรรุ่งโรจน์นะครับผมซึ่งสร้างฝังตะกรุดทองคำ2ดอกแล้วก็ ฝังตะกรุดเงินนะครับผมแต่อันนี้จะเป็นฝังตะกรุดเงิน1ดอกนะครับผมนี่ฮะเนื้อหาก็ค่อนข้างที่จะ สวยงามนะครับผมมีขึ้นคราบตามธรรมชาตินะครับผมจะมีคราบน้ำมนต์มากบ้างน้อยบ้างนะครับผมตามแต่นะครับผมพิมพ์นี่ฮะอาจจะดูเหมือนกับไม่ชัดนะครับผมแต่ว่าดูมีมิตินะครับผมรอยนิ้วมือนี่ ก็ ร่องนิ้วต่างๆนะฮะก็ชัดเจนดีนะครับผม นะฮะ ความหนาขององค์พระนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมพระเครื่องของ หลวงปู่นี้นะครับผมก็เป็นที่นิยมสาะแสวงหากันมากนะครับผมในปัจจุบันนะครับผมในหมู่ลูกศิษย์ประชาชนที่ นำไปอาราธนานะครับผมก็เนื่องด้วยปฏิปทาแล้วก็จริยวัตรที่งดงามนะครับผมของหลวงปู่โต๊ะนะครับผมแล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็จะมีพระพุทธคุณนะครับผมที่ โดดเด่นเห็นผลชัดเห็นผลเร็วนะครับผมเห็นผลทันตานะครับผมโดยเฉพาะเรื่องของโชคลาภค้าขายนะครับผม จนในปัจจุบันนี้เรียกได้ว่า เป็นที่นิยมกันทั้งในและต่างประเทศนะครับผมโดยเฉพาะสิงคโปร์มาเลเซียฮ่องกงนะครับผมตลอดจนถึงประเทศจีนนะครับผมก็เป็นที่นิยมกันมากนะครับผมบางท่านอาจจะ คิดว่าพระนี่ อย่างในเนื้อ กลางๆเนื้อล่างๆเนี่ยอาจจะสร้างเป็นจำนวน หลักหลายพันหลักหมื่นนะครับผมแต่จริงๆแล้วพระไม่ได้อยู่ที่บ้านเราเพียงอย่างเดียวนะครับผม มีการให้เช่าบูชานำออกจาก ประเทศไทยเนี่ยนานมาแล้วนะครับผมประเทศบ้านใกล้เรือนเคียงก็เป็นที่นิยมนะครับผมก็เลยนำ เอารุ่นที่อาจจะไม่ทันองค์ท่านนะครับผมแต่ใช้มวลสารเก่านะครับผมเพื่อที่ เป็นการประชาสัมพันธ์แล้วก็เผยแผ่บารมีนะครับผมเผื่อใครที่ มี ปัจจัยหรือว่า มีกำลังไม่ถึงของที่ทันองค์หลวงปู่นะครับผมก็มาลองอาราธนา แล้วก็ลองบูชาพึ่งพาพุทธคุณ ของรุ่นที่ในรุ่นหลังๆนะครับผมเพราะว่ามีมวลสารเก่าที่หลวงปู่ปลุกเสกไว้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าความพิเศษนะครับผมหลังจากรุ่นปีพ.ศ. 2524 หลังจากที่หลวงปู่ได้ละสังขารไปแล้วนะครับผม ทางวัดนะครับผมมีการนำเอาผงเถ้าอัฐินะครับผมของหลวงปู่โต๊ะผสมลงไปด้วยนะครับผมซึ่งรุ่นเก่าๆเนี่ยจะไม่มีนะครับผม เดี๋ยวมีรุ่นใหม่ๆนะครับผมที่ ไม่ทันหลวงปู่แต่ว่าใช้มวลสารเก่าที่ออกจากวัดประดู่ฉิมพลีวัดถ้ำสิงโตทองนะครับผมวัดในสาขานะครับผมมีพิมพ์ใหม่ๆผมก็จะนำมาเผยแพร่ให้กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมเป็นการแชร์ความรู้นะครับผมเป็นการ แบ่งปันนะครับผมเผยแผ่บารมีร่วมกัน สำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ